แต่ว่าในขณะนี้ก็ก็ทหารเขมรแล้วเขาก็อยู่ข้างในตัวปราสาท นะครับ แต่เราก็ไม่ยอมรับเราก็เราจะต้องทวงคืนในทุกรูปแบบที่เอาปราสาทตาควายคืนมา ทั้งประท้วงแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะดำเนินการต่อ ถ้าดำเนินการไปจนถึงพัฒนาไปจนถึงเปิดด่าน นั่นก็หมายถึงกำลังทั้งหมดต้องถอนออกไปหมดแล้ว ถึงจะเป็นเปิดด่านเป็นขั้นตอนสุดท้าย โดยโดยความเหมาะสมนะครับ ทีนี้ก็มันก็จะมีใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ครับของเราก็ ลุกไปตรงไหนกำลังทหารฝ่ายใดอยู่ตรงไหนก็อยู่นั้นก็ ก็เหมือนกับที่ผ่านมา ซึ่งซึ่งเราก็ทำดีที่สุดแล้วเพราะเพราะมันจะเกิดความปลอดภัยของพี่น้องที่ข้ามไปข้ามมาด้วย เพราะระหว่างข้ามมาถ้าเผื่อมันมีเหตุอะไรที่มันต้องใช้กำลังอีกมันจะยุ่งยากอันตรายกับพี่น้อง
นี่คือคำประกาศที่ชัดเจนและแข็งกร้าวที่สุดครับ พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ลั่นวาจาต่อหน้าสาธารณชนยืนยันว่าปราสาทตาควายเป็นของประเทศไทยและแม้ในขณะนี้จะมีทหารกัมพูชาเข้ายึดครองอยู่แต่กองทัพจะไม่ยอมรับและจะทำทุกวิถีทางเพื่อทวงคืนกลับมาให้ได้ พร้อมตอกย้ำว่าการเปิดด่านชายแดนคือขั้นตอนสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทหารถอนกำลังออกไปหมดแล้วเท่านั้น คำพูดนี้ครับถือเป็นการส่งสัญญาณที่สำคัญอย่างยิ่งครับท่ามกลางกระแสกดดันให้เปิดด่านเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่แม่ทัพผู้คุมพื้นที่จริงได้ออกมาขีดเส้นใต้ให้เห็นชัดๆว่าความมั่นคงและอธิปไตยของชาติต้องมาก่อนผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยท่านได้ย้ำว่าจะไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียวและขอให้คนไทยทุกคนร่วมกันแสดงออกถึงความรักชาติ และดูเหมือนว่าจุดยืนที่แข็งกร้าวนี้ครับจะได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงสุดด้วยครับ เพราะล่าสุดพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกก็ได้นำคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานการณ์ชายแดนด้วยตัวเองเป็นการส่งสัญญาณว่ากองทัพบกให้ความสำคัญกับปัญหานี้อย่างยิ่ง และในการลงพื้นที่ครั้งนี้ผบทไม่ได้มาแค่ให้กำลังใจครับแต่ท่านได้ออกคำสั่งที่สำคัญมากครับนั่นคือการสั่งให้ทุกหน่วยรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการกระทำของฝ่ายตรงข้ามที่ถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงไม่ว่าจะเป็นการตรวจพบทุ่นระเบิดหรือการบินลาดตระเวนของโดรน ทำไมถึงต้องเก็บหลักฐานครับก็เพื่อนำไปประกอบการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศและใช้เป็นหลักฐานในการเรียกร้องและกดดันในเวทีเจรจาระดับต่างๆนี่คือการเดินเกมรุกทางการทูตที่ใช้ข้อเท็จจริงจากการปฏิบัติในพื้นที่เป็นอาวุธ และการละเมิดข้อตกลงก็เกิดขึ้นจริงครับ รายงานล่าสุดจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองได้สรุปสถานการณ์ประจำวันที่ สิบสาม กันยายนว่าได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาโดยพบโดรนบินอยู่บริเวณแนวชายแดนถึง สี่ ครั้งรวมจำนวนมากถึง สิบสอง ลำ แต่ที่น่าสนใจคือในจำนวน สิบสอง ลำนั้นกองทัพไทยสามารถตัดการควบคุมสัญญาณได้ถึง หก ลำหรือก็คือครึ่งหนึ่งพอดี นี่คือการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยและเป็นการส่งสัญญาณเตือนกลับไปว่าทุกการเคลื่อนไหวของคุณอยู่ในสายตาของเรา และจุดยืนที่แข็งกร้าวนี้ไม่ได้มาจากฝ่ายทหารเพียงอย่างเดียวครับล่าสุดภาคเอกชนในพื้นที่อย่างประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนที่สอดคล้องกันอย่างน่าสนใจ ท่านประธานหอการค้าบอกว่าแม้การปิดด่านช่องสะงำจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแต่ภาคเอกชนก็เห็นว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับความมั่นคงเป็นอันดับแรกและไม่ควรยอมอ่อนข้อจนทำให้ไทยเสียเปรียบในการเจรจา เพราะหากเปิดด่านไปโดยไม่มีหลักประกันด้านความมั่นคงแล้วเกิดปัญหาจนต้องกลับมาปิดอีกมันจะสร้างความเสียหายให้กับนักลงทุนหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นภาพทั้งหมดในตอนนี้จึงชัดเจนครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพในระดับปฏิบัติผู้บัญชาการทหารบกหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนในพื้นที่ทุกคนต่างก็มีจุดยืนที่ตรงกันว่าความมั่นคงและอธิปไตยของชาติต้องมาก่อนผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และการทวงคืนปราสาทตาควายยังคงเป็นภารกิจที่กองทัพจะไม่ยอมล้มเลิกอย่างแน่นอนท่ามกลางการยั่วยุที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณเห็นด้วยกับจุดยืนที่ว่าความมั่นคงต้องมาก่อนเศรษฐกิจหรือไม่ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ